ได้วันแล้วจ้างานแต่งหมากคิมปักหมุดฤกษ์ที่ช่วงนี้ หลังหนุ่มหมากปริญทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกคุกเข่าขอหวานใจคิมคิมเบอร์รี่แต่งงานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ล่าสุดหมากเปิดใจถึง plan วิวาห์ว่าตื่นเต้นมากๆจนทำอะไรไม่ถูกและตอนนี้เรามีความสุขมากๆและหลังจากวันนั้นก็มีความสุขมากโมเมนต์นั้นบอกไม่ถูกมันเงียบมากๆเราร้องไห้และได้เห็นทุกคนที่อยู่ที่นั่นร้องไห้ก็รู้สึกว่าถึงเวลาแล้วจริงๆเราวางแผนไว้นานมากและบอกใครมากไม่ได้เพราะน้องเขา sense แรงและช่วงนั้นหลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เราก็พยายามเงียบที่สุดจนตัดสินใจบอกเพื่อนที่สนิทจริงๆตอนขอแต่งงานก็บอกสั้นมากว่าไม่มีเวลาไหนที่จะเหมาะสมเท่านี้อีกแล้วและเราพร้อมแล้วด้วยวุฒิภาวะการงานและการคุยกันถึงอนาคตก็ปรึกษากันมาระดับหนึ่งแล้วส่วนเรื่องแหวนเราก็ปรึกษากันก็มี2วงวงนี้เอาไว้ที่นู่นและของจริงเก็บไว้ที่บ้านในส่วนของฤกษ์แต่งงานมีการคุยกับอาจารย์แล้วและได้เป็นปลายปีหน้าในเรื่องทีมงานเรายังคงเถียงกันอยู่รวมถึงสถานที่ด้วยแต่เราก็ต้องยอมเขาและด้วยสถานการณ์โควิดก็พยายามเอาคนที่เคารพและสนิทมาในช่วงเวลานั้นและก็ยัง list ชื่อกันอยู่และเรื่องที่คิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่พร้อมมีลูกเพราะกลัวแย่งความรักจากเราหมากเผยว่าเราก็มีความรักให้คุณเหมือนเดิมมันไม่มีหมดหรอกเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องนั้นก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตไปถ้าจะมีเมื่อไหร่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดของเราอยู่แล้วเรื่องเรือนหอก็ยังไม่เสร็จกำลังสร้างเรือนหอด้วยกันคาดว่าเสร็จปลายปีก็ตื่นเต้นมากๆเพราะบ้านหลังนี้เราเริ่มวาดมันกับมือเราทั้งคู่บ้านหลังนี้เป็นของเราจริงๆก็มีวาดห้องลูกไว้แบ่งสัดส่วนไว้4ห้องนอนขอขอบคุณภาพหมากปริญคิมคิมเบอรี่ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ